ฉันไม่อยาก limit ตัวเอง ถ้าหากพวกเรายึดถือหลักการจนเราทำอะไรไม่ได้งั้นก็ไม่มีความหมายดังนั้นสิ่งเดียวที่เราทำได้ในตอนนี้ คือเปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์ของอดัม
ฉันไม่เคยคัดค้านเรื่องเปลี่ยนภาพลักษณ์ของอดัม แต่ต้องเปลี่ยนให้ถูกต้อง ฉันได้คิดหนทางใหม่ให้กับอดัมแล้ว ธีมหลักก็คืออดัมผู้สดชื่น ความเรียบง่ายคือเทรนด์ของโลกตอนนี้ อดัมจะต้องตามเทรนด์นี้ให้ทัน น้อยแต่มาก มีใครจะคัดค้านไหม โอเค ทุกคนจะ
เดี๋ยวก่อน แล้วเธอจะรู้ได้ยังไง ว่า user จะชอบอดัมแบบนี้
สัญชาตญาณผู้สร้าง
แค่สัญชาตญาณเหรอ
ฉันไม่คิดว่าแค่ข้อมูลของนายจะแก้ไขปัญหาตอนนี้ได้
ดี งั้นใช้ประชาธิปไตยเปิดโหวต เดี๋ยวตอนเที่ยงถึงบ่ายโมงตัดสินกันให้รู้เรื่องในหนึ่งชั่วโมง ดูว่า user ชอบอดัมแบบ dynamic หรืออดัมของเธอ
ได้สิ ฉันเชื่อว่า user แปดหมื่นคนรู้ดีว่าอดัมควรเป็นแบบไหน
ได้ ไม่ว่าใครชนะ ต้องทำตามทันที เลิกประชุม
ถึงเวลาแล้วเริ่มเปิดโหวตเลย
อดัมสองคนคุณอยากให้คนไหนมาเป็นแฟนคุณ
อุ๊ย
User ทุกคนได้รับแจ้งเตือนแล้วได้อ่านแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ซิโร่ ส่งแจ้งเตือนไปให้ user อีกครั้ง บอกให้คนที่ยังไม่โหวตรีบโหวต
ได้ครับ
I'm flying, rising, but I'm bound in your aerospace. I'm trying.